สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูนิลอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาศิลปะนะคะ ในสัปดาห์ที่เจ็ดนะคะ ครูนิลจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องประติมากรรมนะคะ หรือเราเรียกว่าการปั้นนะคะ เราไปเรียนรู้ในใบความรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
การถ่ายทอดรูปแบบในงานประติมากรรมนะคะ หมายถึงกระบวนการในการสร้างงานผ่านวัสดุอุปกรณ์และผ่านสื่อตัวกลางที่นำไปถ่ายทอด เช่น ดิน ดินน้ำมัน หิน ปูน ทราย ไม้ เหล็ก ขึ้นอยู่กับศิลปินผู้สร้างงานถ่ายทอดในรูปแบบไหนนะคะนักเรียน มารู้จักกันเรื่องของคำว่าจินตนาการนะคะ จินตนาการนั้นหมายถึงความคิดสร้างสรรค์ถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือคิดสร้างสรรค์ในสิ่งที่ไม่มี หรือมีอยู่แล้วยังธรรมดาอยู่ และมีการจินตนาการสิ่งใหม่ๆขึ้นมานะคะ จินตนาการของมนุษย์ออกมาสำรวจในโลก เป็นจินตนาการซึ่งนำไปสู่ความเป็นจริงในช่วงเวลาต่อมา หรือจินตนาการถึงสัตว์ประหลาด เป็นจินตนาการแห่งความแสนสนุกสนานนะคะ ประเภทของการปั้นมีอยู่สามรูปแบบคือ หนึ่ง การปั้นแบบนูนต่ำ สอง การปั้นแบบนูนสูง สาม การปั้นแบบลอยตัว ลักษณะการปั้นนูนต่ำ มีความสูงจากพื้นไม่ถึงครึ่งหนึ่งของรูปจริง และมีความหนาหรือความสูงจากฐานที่รองรับขึ้นมาเพียงเล็กน้อย เป็นรูปทรงที่มองจากด้านหน้าเพียงด้านเดียว โดยมีฐานอยู่ด้านหลัง เรื่องราวของการปั้นจะมีลักษณะอย่างเช่น รูปคน สัตว์ หุ่นนิ่ง หรือวัสดุสิ่งของต่างๆ อย่างเช่น รูปเหรียญห้าบาท สิบบาท รูปนูนสูงที่ใช้ในการตกแต่งสถาปัตยกรรมเป็นต้น สอง ลักษณะของการปั้นนูนสูง มีลักษณะความนูนสูงจากระดับพื้นอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของรูปจริงขึ้นไป ทำให้เห็นลวดลายลึกขึ้น ชัดเจน มีความหนาหรือนูนจากพื้นฐานมากกว่านูนต่ำหลายเท่า และมีมุมมองด้านหน้าเพียงด้านเดียว เรื่องราวลักษณะของการปั้น อย่างเช่น รูปคน สัตว์ หุ่นนิ่ง และประติมากรรมติดฝาผนังต่างๆ สาม ลักษณะของการปั้นแบบลอยตัว มีลักษณะที่มองเห็นได้รอบด้าน หรือตั้งแต่สี่ด้านขึ้นไป ไม่มีส่วนใดติดกับพื้นหลัง ฐานจะอยู่ส่วนล่างของรูปปั้น ส่วนใหญ่มักจะเป็นรูปบุคคล พระพุทธรูป เทวรูป อนุสาวรีย์ต่างๆ
อ่านักเรียนรู้ไหมคะว่าวัสดุที่มาใช้สำหรับในการปั้นเนี่ยมีอะไรบ้าง เอาวัสดุธรรมชาติก่อนเลยค่ะ อะไรเอ่ย ดินเหนียวนะคะ ดินเหนียว นอกจากดินเหนียวสามารถเอาอะไรมาปั้นได้บ้างคะ ดินน้ำมันนะคะ แล้วอะไรอีก กระดาษนะคะ กระดาษแช่น้ำอาจจะมาผสมกาวที่ใช้สำหรับในการปั้นนะคะ การปั้นเนี่ย ต้องสามารถขึ้นรูปทรงได้นะคะ หรือปัจจุบันเนี่ยจะมีมาเยอะแยะเลย อย่างเช่น แป้งโดเนาะ แล้วก็ใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะ เราสามารถผสมสีเข้าไปได้แล้วมาใช้สำหรับในการปั้นได้เนาะ ค่ะ ดินเบา ดินญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวนี้ก็มีมาเยอะแยะเลย มี คลิปมาฝากนักเรียนนะคะ นักเรียนเคยดูรายการ Super Ten ไหมคะ ที่มาโชว์ความสามารถของเด็กๆนะคะ นักเรียนรู้จักพี่ยามนะคะ ชื่อว่าธีรศักดิ์ฉิมเชิดนะคะ อายุ สิบสี่ ปี อยู่โรงเรียนบ้านแก่งชัชวริตวิทยานะคะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ซึ่งมีฝีมือในการปั้น ซึ่งเขาเนี่ยไม่ได้มีความรู้เลย ก็คือได้ความรู้มาจากคุณพ่อคุณแม่ทำงานรับจ้างนะคะ ปั้นกระถางต้นไม้นะคะ เขาก็เลยเกิดที่จะมีไอเดียที่จะช่วยหารายได้ให้กับครอบครัว นักเรียนไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อเด็กชายธีรศักดิ์ชิมเชิดครับ อายุ สิบสี่ ปี เรียนอยู่โรงเรียนบ้านแก่งชัดชวลิตวิทยา จังหวัดนครสวรรค์ครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะลูก
ชื่อยามครับ
ชื่อน้องยาม
ยาม อยู่จังหวัดนครสวรรค์
ครับ
ค่ะ
อำเภออะไรครับ
อำเภอบรรพตพิสัยครับ
ตอนนี้เราอาศัยอยู่กับใครครับ
คุณแม่คุณพ่อครับ
อยู่กับคุณแม่คุณพ่อ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรครับ
รับจ้างปั้นกระถางครับ
กระถางต้นไม้เหรอครับ
รับจ้าง
สีส้มๆเหรอ
ครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อ ครับ
แล้วรายได้ดีไหม
ก็ พ่อก็หมื่นหนึ่งแม่ก็หมื่นหนึ่งครับ
ก็เรียกว่าพอใช้ค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไร
ทีมงานครับขอสัญญาณภาพด้วยครับ นี่คือห้องที่เราจัดเตรียมไว้ให้กับน้องยามนะครับ งานปั้นชิ้นนี้ปั้นโดยที่ไม่มีเครื่องช่วยนะครับ เป็นแป้นหมุนที่แบบเป็นเป็นแบบไม่มีเครื่องไฟฟ้าระบบไฟฟ้ามาช่วย
เขาคือศิลปิน
นี่คือดินครับ ดินลักษณะคล้ายกันไหมลูกดินเดียวกันไหม
ครับ
ดินเดียวกันนะครับ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ลูก
ปั้นฐานครับ
นี่คือส่วนฐานนะครับ พยายามขึ้นรูปนี่คือฐานนะครับ นี่คือส่วนอะไรครับลูก
ส่วนตัวครับ
ส่วนลำตัวครับทางคณะกรรมการเดาไหมครับเดาไหมครับคิดว่าคืออะไรครับ
นี่ดูอย่างนี้
มังกรน่ะ
มังกร
ไม่เป็นรูปเหมือนเป็นคน
เหมือนเหมือน เหมือนพระเหมือนพระเหมือนพระพิฆเนศ
อ๋ออ๋อพระพิฆเนศ
อ๋อ
พระพิฆเนศเลยเหรอ
ฮะ
โห
เฮ้ย
ทางคณะกรรมการครับ ผลงานปั้นของน้องหกชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานนำออกมาตั้งให้ท่านได้ชมว่าผลงานชิ้นนี้วิจิตรบรรจงขนาดไหนทีมงานครับขอผลงานของน้องยามด้วยครับ
เฮ้ย
แหมให้เห็นเลยก็ไม่ได้ต้องให้แบบ
เฮ้ย เฮ้ย
พี่คเนศครับ
โอ้โห
โอ้ เฮ้ย
ผลงานชิ้นนี้ถูกปั้นขึ้นจากฝีมือของน้องยาม ซึ่งทางทีมงานได้บันทึกภาพไว้
พอเต็มแล้วยามจะต้องร่างครับแล้วก็ต้องขึ้นรูปให้ ประติมากรรมนี้นูนออกมาครับ นี่คือลักษณะการปั้นแบบนูนสูงครับ ความเร็วยี่สิบเท่านะครับ นี่คือเพิ่มลวดลายนะครับ
โอ้ มาอีกแล้ว
อีกแบบเลยนะ ยามบอกกับพี่ทีมงานว่าอยากใช้งานชิ้นนี้ในการฝึกฝีมือยามอธิบายลูกทำไมถึงเลือกสร้างสรรค์งานชิ้นนี้ครับ
เพราะว่าผมปั้นดินด้วยนะครับ
ครับ
แม่ธรณีเนี่ย เขาเป็นสิ่งที่เราเอามาปั้น
ครับ อ๋อเขาตีความว่าแม่ธรณีเนี่ยคือกำเนิดของดิน
เราใช้ปั้น
ก็เลยนำมาใช้ในการปั้นใช่ไหมลูกแล้วลวดลายต่างๆเนี่ยได้แรงบันดาลใจจากอะไรลูก
ไปวัดร่องขุนครับ
ครับนี่คือพยายามจะจะล้อศิลปะของวัดร่องขุ่นใช่ไหมลูกตรงไหนยากสุดลูก
เป็นระดับการไล่ระดับ
ครับอ๋อต้องมองด้านข้างครับ
ระดับ
ต้องมองด้านข้าง
สูงกลางต่ำ
ครับ คือระดับที่สูงสุดก็คือระดับของแม่ธรณี
ครับ
แล้วก็จะเป็นไล่ระดับมาแล้วก็มีลวดลายใช่ไหมลูก
ใช่
ครูก็จะมาสรุปความรู้ให้นักเรียนฟังนะคะ ในเรื่องของการปั้นนะคะ เรื่องของจินตนาการก่อนเลยค่ะคำว่าจินตนาการก็คือสิ่งที่มีอยู่แล้ว หรืออาจจะยังไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ก็คือเราจะพัฒนา สิ่งที่มีอยู่แล้วให้มันเกิดเป็นสิ่งใหม่ขึ้นมานะคะทำให้มันดูใหม่ก็คือคำว่าจินตนาการนะคะ หรือสิ่งที่มันไม่เคยพบเคยเห็นเลย ที่เราจินตนาการออกมาสดๆเลยเนี่ยคือคำว่าจินตนาการอย่างเช่น สัตว์ประหลาด อย่างเงี้ยนะคะ การปั้นนะคะก็มีอยู่สามรูปแบบนะคะ รูปแบบที่หนึ่งก็คือการปั้นแบบนูนต่ำนะคะ การปั้นแบบนูนต่ำก็คือต้องมีพื้นระนาบรองรับนะคะ ปั้นสูงจากพื้นระนาบรองรับเนี่ยนิดเดียว อย่างเช่น ลักษณะของการปั้นนูนต่ำก็อย่างเช่นเหรียญนะคะ เหรียญบาท เหรียญห้าบาท สิบบาทนะคะ หรือพระเหรียญที่เราใช้สำหรับคล้องคอนะคะ อันที่สองก็คือการปั้นแบบนูนสูงนะคะ ก็คือมีพื้นระนาบรองรับเหมือนกับรูปแบบการปั้นนูนนูนต่ำเลยนะคะ แต่ว่าสูงจากนูนต่ำเนี่ยหลายเท่าตัวนะคะ จะมีความลึกที่ชัดเจนนะคะ มีความหนา มีความลึกที่ชัดเจนขึ้นมานะคะ อย่างเช่นเราจะปั้นในลักษณะของเอ่อในรูปเนื้อหาเรื่องราวต่างๆที่ติดตามฝาผนัง อันที่สามนะคะคือการปั้นแบบลอยตัวนะคะ ก็คือจะสามารถมองเห็นได้ทั้งหมดสี่ด้านนะคะ ก็คือจะลอยตัวออกมาจากพื้นด้านล่างที่มีฐานเป็นส่วนล่างนะคะ ก็จะไม่การปั้นก็จะไม่ติดกับด้านหลังนะคะ เหมือนการปั้นแบบนูนต่ำแล้วก็นูนสูงแล้วนะคะ ก็คือจะมีฐานอยู่ด้านล่างแล้วก็ปั้นขึ้นมาสูงขึ้นมานะคะ สามารถมองเห็นได้รอบทิศทางนะคะในลักษณะของการปั้นลอยตัวเนี่ยนักเรียนจะสามารถพบเห็นได้อย่างเช่นก็คือพระพุทธรูปนะคะ เทวรูปหรือรูปปั้นบุคคลต่างๆนะคะ อนุสาวรีย์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จบเนื้อหาเรื่องราวของลักษณะของการปั้นแล้วนะคะ จากนักเรียนได้เรียนรู้ตามใบความรู้ที่ครูนิลให้ แล้วก็จากคลิปที่ครูนิลให้ดูของพี่ยามนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปตอบคำถามท้ายบทเรียนกันเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ